ยกตัวอย่างสมมติว่าสมมตินะคะคุณฟังสมมตินะคะ
ครับ
สมมติ สมมติว่าอ้อมซื้อหวย
อือฮึ
เงินหวยมันเป็นเงินถูกกฎหมายไหมคะ
ถูกกฎหมาย
จริงๆเงินหวยผิดสิ หวยเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิด
อ๋อ ไม่ อ่า หมายถึงหวย ไม่ใช่สลากกินแบ่งรัฐบาลอาผิดๆ
ไม่ใช่สลากกินแบ่ง อิสหวย
อืม
อิสหวยเลขตรงเลขโต๊ด
อืม
แล้วอ้อมได้เงินหวยมา
อือ ๆ
คุณผู้ฟังนึกออกไหมคะ คนไทย
อือฮึ
เวลาเราได้เงินอะไรอย่างเงี้ยเราจะบอกว่า
อืม
อุ๊ย เราต้องแบ่งไปทำบุญเงินมันร้อนเราเอาไปทำบุญ
อืม อืม
คนที่รับบริจาคเขาก็ไม่รู้ว่าเงินอ้อมมันร้อนหรือเย็น
อืม
ถูกปะอันนั้นก็เรื่องหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นมันอยู่คำว่าผิดกฎหมายแบบไหน แต่ถ้าเป็นเงินฟอกแบบอย่างนั้นอะแบบเงินทุนสีเทาอะ
อือฮึ
ถ้ามันสมมติว่ามีการนำสืบออกมาได้ว่าเงินมันกระจายไปไหนบ้าง
อืม
ไปถึงตรงนั้นน่ะ คนรับก็ก็ต้องคืนน่ะ เป็นไปได้ถูกไหมเพราะเส้นทางทางการเงินมันไปออกตรงนั้นถูกปะ
อือฮึ
อ่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ มีสิทธิ์แต่มีความผิดไหมน่าจะไม่มีเพราะเขาไม่ได้สอบถาม
อืม
ถูกปะอันนี้อันนี้อันนี้อ้อมคิดแบบชาวบ้านนะคะคุณผู้ฟังชาวบ้านแบบชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองที่ไม่ใช่ผู้ดูแลกฎหมาย
ใช่ครับ อืม อือ ๆใช่ ๆ อาใช่ๆ
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือทนาย
อืม
แต่บางที อันนี้เราถามความคิดเห็นกัน
ครับ
คุณผู้ฟังบางคนอ้อมก็ไม่รู้ว่าคุณคิดว่ามันถูกหรือผิดอ่ะ
อืม
ถ้าเราไม่รู้ถ้าเป็นองค์กรต่างๆ
นั่นสิ อืม
ที่เขารับ คุณคิดว่าคนรับอะโดยที่ไม่รู้เขาจะผิดไหม
อืม
นะคะอ่ะก็แล้วแต่มุมมองมันเพราะว่ามันมีหลายเรื่องจริงๆไอ้มุมมองอะไรแบบนี้คุณผู้ฟัง
อืม
เมื่อกี้เราก็คุยกันแล้วบางคนอาจจะเห็นว่าเออพี่เขาดูหน้าซีเรียส อ๋อ
<chuckles>
เราดู Baby Monster ค่ะ
Baby Monster
เอ่อ week สาม
ครับ
เครียดไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าทิ้งท้ายอีกแล้วค่ะ
อืม
จะต้องมีใครคนหนึ่งตัดออกโอ้ตายแล้ว
อืม
ดูแล้วเหมือนดูฟักลูกไก่เลยแบบว่าอ๋อกำลังจะน้องจะออกจากเปลือกก่อนนะ
อืม ใช
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดินต้อแตะอะไรอย่างเงี้ย
่
ก็ก็สนุกดีบางเวลาคือดูแล้วเราก็ต้องถามตัวเองบางทีเป็นคนดูมันทุกอย่างมันดูง่ายไปหมดคุณฟัง
ใช่ครับ ใช่ๆ ๆ
ให้ไปอยู่ตรงนั้นเองเดี๋ยวเป็นอ้อมอ้อมกัดลิ้นตั้งแต่โน้ตที่หนึ่งแล้ว
<chuckles>
ใช่ปะกวง
จริง เพลงก็ยาก
อะไรก็ไม่รู้ภาษาก็ต้องฝึกเต้นก็ต้องฝึก
อืม ฟีลลิงก็ต้องได้
น้ำตาจะไหล เอาจริงๆตอนเด็กๆยังคิดเลย ให้เข้าบ้าน เอ เอฟ นี่ก็อยู่ไม่รอด
อืม
<laughs> ไม่ได้ง่ายไหม
ใช่ครับ
แล้วอันนี้ภาษาก็ต้องฝึก
อืม
อะไรก็ไม่รู้
ใช่
ไม่ไม่รู้กี่ภาษาแล้วเนี่ย
อืม
นะ เรียกได้ว่าถ้าใครดูอยู่ก็เป็นกำลังใจกันไปเด็กไทยทำได้ดีนะคะ
จริง ทำได้ดีครับ
ทำได้ดีนะคะ อ่า ไม่ใช่ลำเอียง คือเราเชียร์ทุกคน
อืมเราเชียร์ทุกคน
ทางทางเราเนี่ยเชียร์ทุกคนเลย เพราะเรารู้สึกว่าในวันที่อายุเท่านี้ทำได้แบบเนี้ย
อืม เก่งมากจริงๆ
เก่งเพราะว่ามันต้องมีเรื่องของทั้ง อี คิว ที่เข้ามาด้วยนะ การรับมือกับสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างและความกดดันคุณผู้ฟังเราทำงานทุกวันนี้บางทีบางคนวิจารณ์อะไรเราอะเจ้านายดุเรานิดนึงอะ
ใช่ อืม
คุณฟังเอาหูตั้งกันใหญ่
อืม
กัดฟันกรอดกัดกรอด
ใช่
และนี่ยังต้องยิ้มอะแล้วก็ต้องฟังและแบบเข้าใจว่านี่คือ professional
อืม โพรเฟสชันนัล
มันง่ายที่ไหนละการแยกแยก professional กับ personal
จริง
เพราะฉะนั้นนะคะว่าทุกอย่างทุกที่ จะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่มีงานไหนง่ายหรอก แต่เมื่อไหร่ก็เราทำจนชำนาญเราทำจนทำได้อะมันต้องอาศัยประสบการณ์และความอดทนในหลายๆด้านเวลาที่เราเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จอ้อมว่าเราเอาเขาเป็นตัวอย่างได้นะแต่เราไม่รู้หรอกว่ามันจะออกมาได้แบบเดียวกันเท่ากันมากกว่าหรือน้อยกว่าแต่ต้องถามว่าตัวเราเราพยายามไปมากน้อยแค่ไหนเพราะความพยายามของคนแต่ละคนไม่เท่ากันก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับ
กับทุกความพยายามที่เกิดขึ้นนะคะขอบคุณสำหรับข้อความที่ส่งมาคุยกันและแน่นอนค่ะอ้อมเคยตอบคุณผู้ฟังเอาไว้แล้วว่าอ้อมจะพูดสิ่งต่างๆเหล่านี้ยันสิ้นเดือนนะคะนั่นก็คือเมื่อคุณฟังเราคุณเจอคลื่นเพลงฮิตอ้อมก็มีเพลงใหม่ให้คุณกับทุกวันทุกวันมันจะไปต่างอะไรกับชีวิตและไลฟ์สไตล์ของพวกเราล่ะคะมันไม่ต่างกันมันมีให้เปิดได้ไม่จำกัดชวนคุณมาเปิดโลกใหม่ไปพร้อมกันกับ New Yaris รถยนต์แฮชแบ็ก สุดสปอร์ตที่พร้อมเปิดรับทุกด้านของชีวิตพรีเมียมด้วยกระจังหน้าแบบ Hammerhead และสปอยเลอร์หลังดีไซน์ใหม่ส่วนภายในนะคะสปอร์ตเกินใครด้วยเบาะหนังสี two-tone แดงดำเปิดกว้างทุกมุมมองด้วยกล้องมองรอบคันแบบสามร้อยหกสิบองศาและหน้าจอสัมผัสขนาดเก้านิ้วที่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto คุณจะมั่นใจยิ่งกว่านะคะด้วยระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense อีกทั้งยังมีระบบ T-Connect เชื่อมต่อรถกับคุณให้คุณอุ่นใจไร้กังวลในทุกสถานการณ์อยากจะชวนคุณนะคะมาเปิดประสบการณ์ให้กับทุกไลฟ์สไตล์พร้อมทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศ New Yaris Open Up Your Life เปิดโลกใหม่ได้อีกเยอะค่ะอ่ะ ขอบคุณนะคะที่เรียกได้ว่าอยู่เป็นส่วนหนึ่งของเราแล้วก็เราก็จะเชิญชวนและชี้ชวนคุณผู้ฟังไปแบบนี้ยันสิ้นเดือน เราต้องเอาของดีมาบอกกันถูกไหมคะคุณกวง
ถูกต้องครับ
นะคะอ่ะถามว่ามีเรื่องอะไรอีกนอกจาก Baby Monster ทำไมเราดูหมกมุ่นกับการดูวงเขาอย่างจริงจังมาพี่กวง
คือเราเอาใจช่วย อ่ะ นอก นอกจากสำหรับผมอะ มันมี พอเรามีเด็กไทยอยู่ในวงเนี้ย สองคน เราอยากให้น้องได้ไปต่อ
อายุสิบสามเด็ก
อืม น้องยังเด็กมากอะ
น้องยังเด็กนะจ๊ะน้องยังเด็กสุดเลยนะคะอ่ะทุกคนมีความฝันไปให้ถึงฝันแล้วถ้าใครฝันมาเที่ยวเมืองไทยถามจริงๆคุณคิดว่าเวลาคุณโดดบันจี้จัมป์เมืองไทยคุณกลัวไหม
อืม ใช่ครับ โอ้
กลัวกว่าโดดต่างประเทศไหม
อ่า ผมว่า สำหรับผมนะ ผมก็จะรู้สึกพอ ๆ กัน
คือตัวบันจี้จัมป์อะความกระโดดความเสียวการโดดจากที่สูงลงอ้อมเดาว่ามันก็น่ากลัวทุกที่แหละ
อืม อืม อืม
ถูกป่ะ
ใช่ครับ
แต่ประเด็นมันอยู่ที่พอเราเป็นคนไทยเราจะพอเข้าใจว่า ไม่ค่อยคาดหวังความปลอดภัยอันที่เป็น
ไทยสไตล์
มาตรมาตรฐาน
อือฮึ
ปกติอ่ะ
อืม
อันนี้ไม่ได้ว่ากันนะ
ไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่า
แต่เราไม่รู้ว่าการตรวจ
อืม
การให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในระบบล็อก
อืม อือๆ ใช่ๆ
การคำนวณเพราะเราสักแต่เปิดหรือเปล่าในบางที่เอาอ๋อเคยไปเล่นมาแล้วก็วัดเชือกมาประมาณนี้ทิ้งมาอย่างนี้
อืม อืม
แต่ safety ของเรามีมากน้อยแค่ไหนล่าสุดใช่ไหมที่มีนักท่องเที่ยวอ่ะ
อืม ใช่ครับ ไปโดด
โดดลงมาเขาไม่ได้เสียชีวิตนะคะเขาไม่ได้เสียชีวิตเขาบาดเจ็บ
ใช่ อืม เพราะมันขาดก่อน
แต่ที่ แต่ที่พีค คือให้ให้ค่าให้ค่ารักษาพยาบาลเขาค่าแบบหมื่นเดียว
อาใช่ เขา อืม
let's say ว่าสามสามร้อยเหรียญ ซี เอ็น เอ็น ถึงขั้นเอาไปกล่าว
อืม
คุณผู้ฟังอ่านแล้วอายนะ
จริง
ซี เอ็น เอ็น ถึงขั้นเอาไปกล่าวว่าการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยคือเขาไม่ได้หวังเงินหรอก
อืม
แต่การให้เงินคนที่ไปรักษาตัวแล้วไปดูแลต่อ
อืม
สามร้อยเหรียญเนาะ เอาจริงๆเขาไม่ฟ้องกลับมาก็ดีแล้วไหม ใช่ป่ะ
จริง
และมันทำให้เสียชื่อนะถ้าเขาโพสต์หรือรีวิวของเขาไปว่า อย่าเล่นที่นี่เลยไม่ปลอดภัยแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นจะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้
มวยเข้ามาที่นี่อืม
เฮ้ยนักท่องเที่ยวมันก็มีผลต่อกันนะพี่กวงสมมติถ้ามีคนบอกว่ารีวิวใส่เราว่าอย่าไปเล่นที่ตรงเนี้ยเราก็กลัวนะความปลอดภัยไม่มี
อืม
แต่อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกที่จริงๆนะคะแต่ถ้าเขาทำเต็มที่แล้วหมายถึงว่าเขาได้มาตรฐานก็แปลว่าต้อง double check
ใช่ครับ
ไม่ได้ว่าใครนะแต่ว่าเออแปลกทำไมเราไม่มี
อืม
trust issue เรื่องความปลอดภัยอีกแล้ว
พุทโธ